สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับก๊อบแก๊บจัดให้ วันนี้พามากิน ต้มแห้งเนื้อ เสิร์ฟมาพร้อมกับ น้ำจิ้มแจ่วครับ นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็มีต้มแซ่บด้วยนะครับ วันนี้เสิร์ฟพร้อมกันสองเมนูเนาะ วันนี้ไปเดินตลาดมานะครับ ให้แม่ค้าจัดให้หนึ่งชุด เป็นชุดต้มนะครับ อันนี้เป็นเศษเนื้อ แล้วก็มีเครื่องในต้มมาแล้ว ให้แม่ค้าจัดให้หนึ่งชุด หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นเนื้อที่ไปหั่นมาแล้วครับ หั่นค่อนข้างที่จะชิ้นโตนิดนึง นะครับ โตมากก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต้มให้มันเปื่อยแล้วเราก็ มันจะกินง่ายเองแหละเนาะ แต่ดูเล็บพ่อครัวแล้ว น่ากลัวมากเลยนะเล็บพ่อครัววันนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องในของเรา ที่ได้มา อันนี้เขาต้มมาสุกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปต้มในเตาถ่านนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ค่อนข้างที่จะคิดว่าต้มนานหน่อยก็เลยต้องต้มเตาถ่าน สำหรับเตาถ่านเนี่ย สมัยแต่ก่อนคนเก่าคนแก่เขาจะบอกว่าถ้าหากใครจุดเตาถ่านไม่ติดเนี่ย ไม่ต้องเอาเมีย ถึงตอนนี้ผมก็ยังจุดไม่ติดเนาะ แต่ว่าเอาไปใส่เตาแก๊สเอา แป๊บเดียวรู้เรื่อง อันนี้น้ำต้มของเราก็ ต้มมาพักหนึ่งแล้วเนาะ ต้มจนเดือดแล้วแหละ ไฟค่อนข้างแรง นะครับ เดี๋ยวเราไป ใส่เกลือ ตามด้วย ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า หอมแดง แล้วก็ เขาเรียกอะไรแล้วนะ ลืมชื่อมันละ มะขามนะครับ ใส่ไป เดี๋ยวทิ้งไว้สักพัก พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่เนื้อเนาะ ไฟค่อนข้างแรงมากนะครับเนี่ย เตาถ่านนี้แรงได้ใจมากเลยนะ นี่ครับเนื้อของเราวันนี้ น้ำเดือดแล้วเราก็ จัดต้มเลยครับ เดี๋ยวเราไปต้มลืมไว้เลยนะครับ ต้มสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้เนาะ ตอนนี้ประมาณ ไม่ประมาณสิตอนนี้บ่ายสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะต้ม ต้มจนลืมเนาะ ครับ ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงนิดๆละ เคารพธงชาติเสร็จแล้ว หกโมงเย็น หน้าตาเนื้อเราก็ จะประมาณนี้แหละ สุกได้ที่เปื่อยยุ่ยนะครับ ก็พร้อมที่จะเอาไปทำเมนูของเราได้แล้ว ต้มเสร็จแล้วแล้วแต่ใครจะเอาไปทำเป็นต้มแซ่บ ต้มเปรี้ยว ต้มขม ต้มแห้งไป จิ้มน้ำจิ้มนี่ได้หมดนะครับ แต่ ถ้าจะเอาไปเปื่อยแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาต้มนานสักหน่อย อันนี้ ก็เพิ่มถ่านสามรอบ เติมน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ได้น้ำประมาณเนี้ย น้ำรอบแรกนี่แห้งไปหมดละ ครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วกันเนาะ เพื่อที่จะมากินกับ อ่า อะไรนะ ต้มแห้ง เออ ครับ อันดับแรกเราก็มา ใส่ พริกป่นเลยเนาะ ตามด้วย ผงชูรส ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับว่างั้น ไม่ใส่นี่เมียบ่นชิบหายนั่นแหละ <laughs> น้ำตาลครับ ใส่ไปเลย ประมาณนี้ครับ สัดส่วนก็เราไม่ได้ทำเยอะเนาะ ก็ทำแค่พอจิ้ม แล้วก็มีมะขามเปียก อันนี้ใครจะใส่มะนาวก็ได้เนาะ แต่ ผมชอบมะขามเปียกมากกว่า มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่ไปสักประมาณช้อนครึ่งนี่แหละน้ำปลา สุดท้ายก็ น้ำเปล่าครับ แล้วก็คนๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ชิมดูหน่อย อืม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แล้วก็พอละ เดี๋ยวเราไป ใส่ ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ข้าวคั่วดิ อ่า น้ำจิ้มแจ่วนี่ไม่ใส่ข้าวคั่วนี่ถือว่า ผิดสูตรเนาะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีซอยครับ เพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็ ผักชีฝรั่งซอย ซอย ละเอียดขนาดไหนก็แล้วแต่คนซอยเป็นแล้วผมซอยไม่เป็นไอ้ที่ละเอียดละเอียดมากๆเนี่ย แล้วก็สุดท้ายเลยครับ สุดท้ายจริงๆอันนี้ ก็จะเป็น หอมแดงซอย เนาะ แค่นี้ก็ พร้อมที่จะแซ่บได้ละสำหรับน้ำจิ้มแจ่วของเรา ขอชิมดูอีกทีหนึ่งดิ อืม ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียม ต้มแซ่บของเราดีกว่าเนาะ อันนี้พักไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมต้มแซ่บของเรา อันดับแรกก็ พริกป่นมาก่อนเลยนะครับ ตามด้วยผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายไม่ใส่เมียบ่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ น้ำปลา นะครับ ใส่ไปประมาณนี้ก่อน ขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเรามาปรุงใหม่เนาะ ข้าวคั่วผมไปไหนเมื่อกี้ วางไว้แถวนี้ลืมอีกแล้ว แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อน อันนี้หอมมากเลยนะครับ ถ้า ถ้าข้าวคั่วเราคั่วเอง เราก็ตักน้ำต้มเนื้อของเรานะครับ มาใส่เลยนะครับ คนๆให้เข้ากันแล้วก็ ชิมรสชาติดูว่าโอเคหรือยัง นะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ ปรุงเพิ่มได้นะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละ เพราะว่า ปรุงมาบ่อย ก็ประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็ใส่มะนาวพันปีนะครับ มะนาวพันปีนี่ก็ตั้งแต่เริ่มถ่ายคลิปใหม่ๆถึงตอนนี้ มะนาวต้นเดียวกันกดเก็บเก็บมาพร้อมกัน ป่านนี้ยังใช้ไม่หมดเลย เก็บมาตั้งแต่เดือนมีนาครับ มะนาวนี่เก็บมาจากสุรินทร์ แล้วเราก็ มาตักเนื้อมาใส่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื้อเราก็ค่อนข้างที่จะเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูอีกทีนึง เพื่อใส่เนื้อแล้วรสชาติเปลี่ยน แล้วเราก็มาใส่ พริกขี้หนูทุบ เป็นลูกโดดแหละ เผื่อบางคนนี่ชอบกินเผ็ดมากกว่านี้ แล้วก็ ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็พร้อมที่จะหอมอร่อยกันแล้วแหละ สำหรับ ต้มแซ่บก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป จัดจานกันดีกว่า สำหรับเมนูนี้ใคร จะเสิร์ฟมากับ น้ำเก๊กฮวยก็ได้เนาะ จะเสิร์ฟมากับข้าวก็ได้ แซ่บเหมือนกัน อันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ต้มแห้งของเราที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว นะครับ นี่น้ำจิ้มแจ่วของเรา แล้วก็ พระเอกอีกอย่างหนึ่งก็คือต้มแซ่บของเรา อันนี้เป็นต้มเปรี้ยวเนาะ ทางบ้านไม่ค่อยกินขมเท่าไหร่ ก็เลยทำกินแต่ต้มเปรี้ยว ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจากกันไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เราเพื่อจะทำคลิปต่อไปอีกเนาะสำหรับวันนี้ไปละ สวัสดีครับ